ด้วยพูดด้วยเนี่ยเขาจะสื่อเขาจะบอกว่าเออจริงว่ะคุณนาฏเนี่ยพี่ก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs> อะไรประมาณนี้นะเออพี่ก็เป็นแบบนี้แหละพี่ก็รู้สึกแบบนี้แหละพี่ก็มีอาการแบบนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะดิฉันก็เลยจะบอกท่านว่าดิฉันไม่ได้ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือนะคะดิฉันเอาความรู้สึกมาเล่าหรือว่า เอ่อเอาประสบการณ์จากหลายๆท่านมาเล่าให้ฟังอะไรอย่างนี้นะนั่นแหละค่ะก็ ถ้าเรามีใจตั้งมั่นจริงๆเราก็ค่อยๆทำไปนะคะค่อยๆทำไปเมื่อทำให้มันชินเนี่ย ตอนแรกมันยังไม่เพลินหรอกแต่บังคับให้จิตมันทำบังคับให้จิตมันทำให้มันชินกับสิ่งที่ที่ทำที่ท่านเรียกว่ากรรมฐานนี่แหละไม่ว่าพี่จะชอบ บทใดก็ตามที่พี่สวดติดปากพุทโธพุทโธก็ได้ หรืออะไรก็ได้ที่พี่ชอบพระคาถาใดที่พี่ชอบเนี่ยเหมือนดิฉันชอบพระคาถาเงินล้านอย่างเงี้ย ดิฉันก็จะวนอยู่รู้สึกว่าชอบชื่อมันอะชื่อพระคาถาเงินล้านอะไรเงี้ยเออจริงๆชื่อพระคาถาปัจเจกพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะชอบชื่อพระคาถาเงินล้านรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแรงกำลังใจมากดิฉันก็จะวนอยู่พระคาถาพระมหาจักรพรรดิเงินล้าน ไตรสรณคมเอ่อก็มีคาถาหนึ่งคาถาหลวงปู่หลวงปู่ทวดเปิดโลกชอบชื่อว่าหุ้ยเปิดโลกมันแบบอลังการมากเลยก็เลยจะชอบ เนี่ยจะพยายามท่องจะท่องตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนแต่ว่าในตอนนี้จะเริ่มรู้สึกว่าอยากท่องในระหว่างวัน ประมาณนี้ค่ะดิฉันก็สลับกันไปประมาณนี้แหละ นั่นแหละก็ให้กำลังใจนะคะค่อยๆดูค่อยๆทำทำให้ชินบังคับมันอันดับแรกเนี่ยจะให้มันชินโดยที่แบบไม่บังคับเลยไม่ใช่นะคะเราต้องบังคับมันมากๆเลยสัก สามอาทิตย์ เดือนนึง แล้วอย่างนั้นอ่ะมันจะเริ่มชินแล้วก็บังคับมันทุกวันแหละบังคับมันทุกวันถ้ามันเริ่มแวบไปบ่อยๆแล้วก็บังคับดึงมันกลับมา ดึงมันกลับมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าจะดูข่าวดูอะไรก็เนี่ยแหละเหมือนที่เราแนะนำไป ให้มันเกิดประโยชน์ทางหูตาจมูกลิ้นกายใจให้มันเกิดบุญให้มันบันทึกบุญให้มันอยู่กับพลังงานที่ดีให้มันแผ่เมตตาเนี่ยมันก็จะอยู่ระหว่างการ กรรมฐานกับวิปัสสนา อยู่สองอย่างวิปัสสนาการพิจารณาอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะให้กำลังใจมากๆเลยคือเนี่ย มันการกลับไปติดทางโลกมันก็เหมือนที่เหมือนก่อนเรามาปฏิบัติแหละเราก็สนุกสนานกับทางโลกเราก็คิดเรื่องทางธรรมไม่ออกเราก็จะเน้นทำทานได้ส่วนมากนะเน้นทำทานทำทานทำทานทานทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าการภาวนามันจะ ไม่ค่อยทำน่ะแม้แต่ตัวดิฉันเองก็ไม่ทำอ่ะก่อนปฏิบัติก็ไม่เคยทำอ่ะภาวนาแบบกรรมฐานยิ่งไม่ทำเลย ทำไม่เป็นไม่รู้ต้องทำยังไง ไม่รู้ว่าทำแล้วได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำแล้วเกิดประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เลยแต่ว่าเมื่อมารู้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยหายใจเข้าออกมันบุญตลอดแฮะ หูตาจมูกลิ้นกายใจไปเจออะไรที่มันเป็นบุญบันทึกได้หมดเลยเล็กๆน้อยๆเนี่ยเก็บกวาดมาให้หมดเลยอะไรเงี้ยมันรู้สึกคิดไปแบบนั้นละ ติดบุญติดบุญ ประมาณนี้แต่ว่าดิฉันว่ามันมันทำให้ชีวิตจิตใจคำพูดความคิดการกระทำเราเป็นบุญไปหมดเลยเนี่ยรู้สึกว่าต่อให้ติดบุญดิฉันก็ว่ามันก็โอเคนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ว่าเราจะหลุดพ้นอะเราไม่รู้จะเกิดกี่ร้อยกี่พันชาติอะไรเงี้ยเราแค่อยากฝากสิ่งดีๆไว้กับตนเองผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้กำลังใจนะคะพี่ค่อยๆทำไปเนาะ นั่นแหละ โอเค มาฟังพี่คน มาฟังป้าเนาะ ป้าก็บอกว่าป้าเริ่มปฏิบัติเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสามอันนี้ป้าเขียนไว้เลยวันนี้เนาะโอ้ย congratulation มากเลย <laughs> ยินดีด้วยนะคะอะไรเงี้ยวันนี้วันที่หนึ่งเนาะคะ วันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่ได้ปีหนึ่งแล้วนะคะหนูนาฏป้าจะเพียรปฏิบัติถวายหลวงปู่ดู หลวงตาไปตลอดชีวิตค่ะตอนนี้จิตป้าจะภาวนาพระคาถาตลอดเลยเก่งมากเลยค่ะเก่งมากๆเลย อารมณ์ที่ไม่ดีหงุดหงิดโมโหหลานๆดีขึ้นเยอะแล้วนะคะส่วนหนึ่งก็ได้กำลังใจจากหนูนาฏด้วยนะคะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะ เนี่ยป้าคนนี้ดิฉันจำได้ตั้งแต่แกเริ่มมาปฏิบัติ เพราะ แกปฏิบัติมาแกก็จะเขียนตลอดแล้วก็จะบอกว่า เนี่ยป้ายังไม่เห็นอะไรเลยที่คุณนาฏเล่ามาสัมผัสนู่นนี่นั่นได้ป้าแม่ป้ายังไม่เห็นเลยก็บอกเออทำไปเรื่อยๆค่ะป้าภาวนาไปเรื่อยๆทำแบบกรรมฐานนะคะ จะได้ ไวขึ้น เข้าใจไวขึ้น <laughs> แกก็เริ่มทำแล้วแกก็จะมาเล่าว่าเนี่ยป้านะแบบ หงุดหงิดกับลูกกับหลานนะยังทำไม่ค่อยได้เลยขี้หงุดหงิดหลานนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยวุ่นวายอะไรเงี้ยค่ะ ก็บอกว่าก็เบนกระแสนี้เอาค่ะอะไรเงี้ยก็คอยแนะนำแกเนี้ยเบนกระแสเอาค่ะ ถ้ามันเบนได้บ่อยๆเนี่ย มันจะไม่ค่อยโกรธนะคะมันจะรู้ว่าดื้อแหละแต่มันจะไม่โกรธเขาแบบเอาเป็นเอาตายแต่รู้สึก พูดจบก็จบนะคือถ้าจะ ถ้าจะบอกให้เขาแบบไม่ดื้อไม่อะไรเงี้ยคือจบก็จบมันจะไม่ค้างในใจเรามันจะไม่รู้สึกค้างหงุดหงิดในใจเราเนี่ยก็คือบอกแกมาตลอดเนาะก็เนี่ยแหละค่ะถ้าแบบภาวนาได้ตลอดเวลาในจิตเนี่ยก็อนุโมทนาบุญด้วยค่ะเป็นประโยชน์แก่ตัวป้าเองมากๆเลยเนาะ ประโยชน์กับตัวเองกับลูกกับหลานที่เขาเห็นเราปฏิบัติเขาก็จะตามแนวทางของเรา นั่นแหละเขาจะบอกว่าเออเนี่ยแม่ปฏิบัติธรรมนะ เป็นแบบนั้นแบบนี้เมื่อเขาเริ่มมากขึ้นเริ่มมองเห็นตามความเป็นจริงมากขึ้นเขาก็จะเริ่มหันมาทางธรรม ปฏิบัติธรรมเหมือนที่เห็นแม่เห็นอะไรทำไว้อะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้แหละมันซึมเข้าไปหากันอยู่นะคะพูดถึง เนาะค่ะให้กำลังใจนะคะป้าค่อยๆทำไปขออนุโมทนาสาธุบุญในทุกบุญที่ทำนะคะทุกท่านเลย มาฟังคุณคนนี้นะคะเขาบอกว่าอนุโมทนาสาธุบุญทุกกุศลนะคะคุณนาถคิดถึงคุณนาถทุกวันเลยค่ะโอ้ย ขอบคุณนะคะแสดงว่าเรามีประโยชน์มากเลยคิดถึงแล้วต้อง รู้สึกว่า มีความสุขใช่ไหมคะเลยก็เลยคิดถึง ก็ จริตอาจจะตรงกันนะคะ คอยดูว่าคุณนาถลงคลิปหรือยังติดตามคุณนาถทุกคลิปค่ะให้กำลังใจดีมากทำให้มีความเพียรเพิ่มมากขึ้น มีความเพียรเพิ่มขึ้นงานเยอะแต่ก็พยายามทำให้ได้ทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะอนุโมทนาสาธุบุญค่ะ เป็นการคิดที่ดีมากเลยนะเพราะว่า ทั้งชีวิตเนี่ย ตั้งแต่เด็กมาจนถึงอายุณปัจจุบันเนี่ยเราไปนั่งดูว่าเอ๊ะฉันติดอะไรเยอะกว่ากันวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะติดทางโลกทางโลกทางโลกเรียนหนังสือเรียนหนังหาแต่งงานมีแฟนมีลูกอะไรเงี้ยทางโลกอย่างเดียวทาทางธรรมก็มีอ่ะก็คือจะมีทานนะเราทำทานเน้นทำทานไปวัดทำทานนู่นนี่นั่นแต่ว่า เมื่อเรามาคิดได้ตอนเนี้ยเรามาเจอ เจอคนที่พาเราแบบหัดเริ่มภาวนาอะไรอย่างเงี้ย ที่เรารู้สึกว่าจิตเรามีความตั้งมั่นในการปฏิบัติมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราแบบมาเริ่มปฏิบัติร่วมกันเนี่ย เนี่ยมันจะรู้สึกว่าเออฉันได้ทำทั้งทางโลกและทางธรรมมันจะรู้สึกเต็มอิ่มนะคะว่าเฮ้ยอย่างน้อยฉันก็กำหนดทิศทางได้แล้ววะไม่ได้ปล่อยไปตามยถากรรม อย่างน้อยก็ รู้แหละว่าตัวเองจะต้องไปไหนเพราะว่าอย่างน้อยเราเวลาเราก่อนที่จะหลับไปเนี่ยเราก็ภาวนาจนหลับภาวนาในจิตจนหลับ ดูอะไรบางทีก็ยังภาวนาอยู่อะไรเงี้ยค่ะเหมือนมันรู้สึกว่าเราจะรู้สึกเองแหละข้างในเราว่ารู้สึกว่าเราได้กำหนดทิศทางตัวเองแล้วเราไม่ได้ปล่อยให้จิตมันไปตามยถากรรม เมื่อทำไปบ่อยๆบ่อยๆมันชินเนี่ยสมมติว่าเราจะออกจากร่างเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราจะไปแล้วว่ะ อย่างน้อยก็ เราจะเริ่มสวดพระคาถาเราเลยนะคะเหมือนที่ดิฉันเล่าคลิปก่อนนะที่ คุณลุงตำรวจคนนั้นที่แกบอกว่าเออ รู้แล้วว่าตัวเองจะไปนะมันคุมไม่ได้แล้วคุมธาตุไม่ได้แล้วคุมกายไม่ได้แล้วจิตมันจะอยากออกแล้ว แกบอกว่าอยากไปขอแบบมีสติก็คือแกก็สวดมนต์นั่นแหละสวดมนต์คาถาที่เราพูดไปแหละค่ะ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะนั่นแหละก็เหมือนเราเมื่อเราภาวนาเนี่ย พระคาถาที่เราติดอยู่ในจิตเนี่ยไม่ว่าจะพระคาถาใดก็ตามที่ท่านติดเนี่ย เมื่อเรารู้ว่ามันจะออกจากร่างแล้วเนี่ยมันคุมไม่ได้แล้วมันอยากจะไปแล้วเนี่ยเราก็เนี่ยแหละไปแบบมีสติ ก็คือการที่เราปฏิบัติทุกวัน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 เนี่ยมันเกิดความเคยชิน สติสติปัญญาสมาธิมันจะอยู่กับเราเหมือนที่ดิฉันพูดนะฉะนั้นเวลาเกิดอะไรมาเนี่ยเราจะมีสติ จะไปและ <laughs> จะไม่อยู่แล้วมันก็จะมีสติแล้วก็ภาวนาในสิ่งที่เราชินใน ในคำสวดคำภาวนาที่เราทำประจำประจำประจำแบบนี้แหละค่ะ เนี่ย นี่คือประโยชน์ของความเคยชินในสิ่งที่ดีนะคะจะไปมันก็ ขอให้ ณโอกาสสุดท้ายขอให้ไปในภูมิที่ดี ไปกับสิ่ง ที่เราทำมาทำบุญทำกุศลทำอะไรมาอะไรเงี้ยนะคะ นั่นแหละค่ะให้กำลังใจนะคะค่อยๆทำไปเนาะได้ ได้ทำประโยชน์ด้วยทั้งทางโลกด้วยทางธรรมด้วย ดีกว่าที่จะ ทำทางโลกอย่างเดียวนะคะ โอเคมาฟังพี่ท่านนี้นะคะ ก็เขาบอกว่าสวัสดีค่ะคุณนาถสบายดีนะคะที่คุณนาถแนะนำการสวดมนต์แบบกรรมฐาน ยืนเดินนั่งนอนดิฉันจะพยายามทำให้ได้นะคะแต่มันจะคอยแวบตลอดอย่างไรก็ตามดิฉันจะทำให้ได้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะพี่ ก็ จิตเนาะค่อยๆทำไปค่ะ เรา พยายามดึงมันกลับมาตลอดทุกครั้งที่ มันทำงานโดยไม่ใช้สมองกินข้าวเที่ยง เดินเข้าห้องน้ำเดินทางกลับบ้านไปทำงาน ถ้าเราแบบดึงมากน้อยได้บังคับมันได้มากน้อยได้ไม่เป็นไรมันจะแวบเป็นเรื่องปกติ จิตเนี่ยมันจะวอกแวกมันจะไม่อยู่นิ่งมันจะทำงานตลอดเวลาท่านบอกอยู่ที่ว่ามันจะทำงานด้านใดด้านทางโลกฟุ้งไปทางโลกหรือว่าทางธรรมฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าส่วนมากมันก็จะไปทางโลกเพราะว่าจิตเราบันทึกมาหลายภพชาติก็จะอยู่ทางโลกทางโลกทางโลกแบบเนี้ย ก็คือมันจะอยู่แต่ทางโลก ฉะนั้นมันก็จะติดไปทางโลกมันก็จะแวบไปทางโลกตลอดตลอดตลอดฉะนั้นเมื่อเราดึงมันกลับมาเนี่ยให้ ผูกติดกับสิ่งกับคำภาวนากับกรรมฐานกับอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยากมากเลย ช่วงแรกๆมันจะยากมากเลยแต่ถ้าแบบทำได้เลยเนี่ยมันจะแบบ เหมือนเราคุมมันได้แล้วนะคะ มันจะรู้หน้าที่เอ้ยหน้าที่เธอคืออะไรกลับมามันก็กลับมา แล้วมันก็จะอยู่ของมันอย่างนั้นสักพักสักพักสักพักแล้วก็เริ่มแวบใหม่แล้วก็กลับมาสักพักสักพักก็เริ่มแวบใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ถ้าบอกว่าเป็นธรรมดาของจิตนะคะจิตมันจะ เร็ว ไม่ไม่อยู่นิ่งมันเหมือนลิงนะคะท่านบอกว่ามันมันเหมือนลิงมันดื้อมันไม่ค่อยอยู่นิ่งอยู่กับที่ ต่อให้เราไม่ภาวนามันก็คิดไปแหละเราไปนั่งสังนั่งสังเกตดูนะว่าเราคิดอะไรบ้างเราฟุ้งเรื่องอะไรบ้าง เรา จิตเราไปจับกับเรื่องอะไรบ้างใน ที่มันเห็นที่มันได้ยินที่มัน รับรู้ที่มันสัมผัสอะไรเงี้ยมันจะไปกับสิ่งนั้นค่ะ ถ้าเราแบบไม่ได้ภาวนามันก็จะไปกับสิ่งที่เข้ามากระทบทั้งหมดทั้งมวลเลยแต่เมื่อเราภาวนาเนี่ยเราบังคับให้มันอยู่กับตรงเนี้ย เนี่ยมันเป็นบุญของตัวเองค่ะบุญกุศลของตัวเองมันอาจจะทำเหมือนยากอะแต่เมื่อทำได้แล้วเนี่ย มันโคตรง่ายเลยไม่ไม่รู้ดิดิฉันว่ามันง่ายอะ ถามว่ามันแวบไหมมันก็แวบเหมือนเหมือนท่านนี้แหละแต่ว่าดิฉันว่ามัน มันรู้สึกว่ามันทำได้ตลอดมันรู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่ทำก่อนนอนอย่างเดียวไม่ได้ทำเฉพาะตอนเช้าอย่างเดียวมันทำได้ตลอดเวลาเข้าห้องน้ำกินข้าวอาบน้ำไปซื้อคงซื้อของนั่งรถไปนั่นมานี่ มันรู้สึกว่ามัน มันมีประโยชน์มากเลยมัน เราเห็นเราได้ยินเราอะไรเนี่ยเราไปทุกที่ทุกทางเนี่ยเราไม่ได้นั่งอยู่กับที่อย่างเดียวนะไม่ได้อยู่บ้านอย่างเดียวเราไปนู่นนี่นั่นตามป่าตามเขาอะไรอย่างเงี้ยเราได้ไปทำแบกในสิ่งที่เรามีเนี่ยไปสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาให้พวกเขาเรารู้สึกว่าเราได้บุญเยอะมากเลยเรารู้สึกเต็มอิ่มในบุญนะคะเอาง่ายๆรู้สึกว่ามันมันอิ่มบุญ มันรู้สึกว่าตัวเองทำได้มากทำได้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าใครทำได้แบบให้ติดอยู่ในจิตแบบนั้นแล้วมันจะรู้สึกมันจะรู้สึกแบบที่ดิฉันเล่ามาเลยคุณไปสังเกตดูเนาะ นั่นแหละค่ะ โอเคมาฟังพี่ท่านนี้นะคะ เขาบอกว่า พี่เขามาเขียนเนี่ยอันนี้เป็นคลิปเป็นคอมเมนต์ที่สองนะคะบอกว่า ขอบคุณที่ตอบคอมเมนต์พี่นะคะ <laughs> รักคุณนาถค่ะพี่ทำแบบกรรมฐานค่ะ ขับรถไประลึกไปดีดีต่อใจมากค่ะ ตื่นมาทำตามที่หนูแนะนำคือ ภาวนาไตรสรณคมนะคะแล้วก็สวดแบบในหนังสือ ไม่มีใครใหญ่เกินกรรมอ๋อสวดในหนังสือที่ที่พี่เขาได้มาไม่มีใหญ่ไม่มีใครใหญ่เกินกรรมคุณนาถเป็นแรงกระตุ้นให้พี่ได้ทำดี ทำดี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 แต่พี่ยังใจร้อนอยู่ค่ะทำยังไงคะ อย่างที่ดิฉันบอกนะคะคนที่มีอารมณ์ที่เราสลัดยากมากเลยเนี่ยคืออารมณ์ ที่ติดอยู่ในจิตเราเนี่ยแต่ละคนจะมีอารมณ์ไม่เหมือนกันนะคะ คืออารมณ์หมายถึงว่าอารมณ์ที่ด้านใดแรงมากกว่ากันบางคนอาจจะขี้อิจฉาแรงมากเลยใครเห็นเห็นใครอะไรไม่ได้เลยรู้สึก ไม่อยากอิจฉาเลยแต่มันแบบห้ามไม่ได้อะไรเงี้ยมันมันมันฝังอยู่ในจิตตัวเอง บางคนขี้หงุดหงิด ถ้าสมมุติว่าเอาง่ายๆมันจะหงุดหงิดเหมือนกับทุกเรื่องเนี่ยสมมติว่าไปซื้อของแล้ว โยเกิร์ตแบรนด์เนี้ยฉันไม่กินแต่ว่ามันฉันกินแบรนด์เนี้ยแต่ว่าโยเกิร์ตมันหมดฉันไม่กินแบรนด์อื่นเลยเนี่ยจะเป็นคนแบบ ขี้หงุดหงิดยุ่งยากในการใช้ชีวิตมากเลยหรือว่าไปซื้อของตัวนี้ไม่มีไม่เอารู้สึกหงุดหงิดและทำไมไม่มีสิ่งที่ฉันชอบสิ่งที่ฉันซื้อสิ่งที่ฉันใช้แบรนด์อื่นฉันไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยมันจะชีวิตมันจะยากไปหมดเลยไม่ว่ากินอยู่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ทุกทุกสิ่งทุกอย่างยากไปหมดเลย <laughs> ชีวิตมันจะแบบเหมือนเหมือนทำให้ตัวเองเป็นเจ้าหญิงแล้วตัวเองติด ติดอะไรที่มันยากๆนะถ้าอะไรที่ไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองชอบตัวเองก็ไม่เอาไม่รับไม่ ฟังไม่อะไรทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนจะเป็นลักษณะแบบนั้นดิฉันเห็นมาละ ดิฉันบอกโอ้ยใช้ชีวิตยากขนาดนี้ แล้วจะไปไหนได้เนี่ยออกจากบ้านไม่ได้เลยอยู่กับที่ดีแล้วอะไรเงี้ย คือเปลี่ยนที่ก็รู้สึกว่ามันยากไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละ จิตของแต่ละคนเนี่ยจะมีอะไรเป็นของลักษณะเด่นของตัวเองอยู่ฉะนั้นการที่เราแบบแต่ว่ามันเด่นในเรื่องดีหรือไม่ดีล่ะฉะนั้นเวลาสมมติว่าเราเด่นเรื่องไม่ดีเนี่ย ขี้แบบเหมือนเหมือนแกบอกว่าแกใจร้อนเนี่ยก็เลยบอกแกว่าถ้าพี่ เบนมันไม่ได้นะพี่ไปนั่งดูมันเลย เวลานั้นแหละสมมติพี่โกรธอะไรก็ตามพี่พี่นั่งดูมันว่า ใจมันเต้นแรงขนาดไหนมันรู้สึกกระวนกระวายขนาดไหนมันรู้สึกหงุดหงิดขนาดไหนมันรู้สึกโกรธมากขนาดไหนหน้าตาตัวเองเป็นแบบใดนะตอนเนี้ย แล้วมันเกิดร้อนรุ่มขนาดไหนข้างใน ดิฉันทำนะคะสิ่งที่ดิฉันแนะนำท่านเนี่ยดิฉันทำว่ามันเป็นแบบเนี้ย แล้วดิฉันนั่งดูมันทำ แล้วทุกครั้งที่มันเป็นดิฉันก็จะรู้สึกแบบนี้แหละมันเหมือนเหมือนมีตัวกระตุ้นว่าดูมันซิอะไรอย่างเงี้ย และเมื่อเกิดแบบนี้ละพี่ไปดูว่า พี่จะรับอารมณ์แบบนี้ได้เหรอรู้สึกใจเต้นแรงรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกร้อนมากเลยข้างในเหงื่อแตกพักๆๆเลย คือเนี่ยมันทำร้ายกายสังขารมากเลยนะคะมันทำร้ายธาตุขันธ์มากเลยมันทำให้เราเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้เพราะว่าเราจะไม่ได้โกรธเฉพาะเรื่องเดียวนะทุกเรื่องอ่ะทุกทุกอย่างที่เข้ามากระทบแล้วมันไม่พอใจมันจะเกิดอาการใจร้อนมากอ่ะ ขับรถขับเรืออยู่กับสามีใครพูดอะไรไม่เข้าหูมันจะเกิดอาการใจร้อนอะไรเงี้ยมันจะเป็นเป็นได้กับทุกอย่างที่เข้ามากระทบเราทางหูตาจมูกลิ้นกายใจเป็นได้หมดเลยไม่ว่าจะขี้หงุดหงิดขี้จะร้อนอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่คิดว่าเราจะต้องเปลี่ยนมันนะฮะมันจะทำให้ตัวเราน่ะทรุดโทรมมันกินกายข้างในเรามัน บั่นทอนชีวิตเราบั่นทอนสุขภาพเรามากเลย เนี่ย ก็เลยบอกแกแบบนี้แกบอกว่าเฮ้ยจริงแฮะคุณหน้าเนี่ยขอบคุณนะที่บอกพี่ พี่จะได้ไปทำ มีอยู่วันหนึ่งที่ฉันรู้สึกไม่พอใจ ไม่พอใจแฟนละเขาทำน้ำหกแล้วมันหกหลายขวดนะมันล้มล้มล้มแล้วน้ำมันก็ไหลไป เขาบอกว่าทำไมเธอต้องทำแบบนี้นะบอกว่าทำไมไม่ดูตัวเองทำไมไม่ระวังทำไมต้องบอกว่าตัวเองทำแล้วคนอื่น ผิดอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันก็เลยเอาผ้าไปซับซับซับแต่ตอนนั้นรู้สึกใจแบบมันเต้นตึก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  คือปกติจะไม่ค่อยเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ยก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นอะไรแค่เล็กๆแค่เนี้ยมันบีบใจเราได้มากขนาดนี้เลยเหรอ ไม่พูดนะคะไม่พูดไม่ไม่บ่นไม่อะไรนะแต่ว่าเอาผ้าไปซับคือมันน้ำมันไหลนองเยอะเอาผ้าไปซับซับซับจนมันหมดแต่รู้ช่วงที่ซับเนี่ยมันก็ห้านาทีสิบนาทีแล้วรู้สึกว่า ใจน่ะมันแบบบีบบีบคั้นมากเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ็บปวดขนาดนี้เลยเหรอแล้วมันหงุดหงิดขนาดนี้เลยเหรอแค่สิ่งเล็กๆแค่เนี้ยแค่น้ำหกเนี่ย แล้วถ้าเรื่องใหญ่กว่านี้ถ้าเราแบบ เบนไม่เป็นเราปฏิบัติธรรมไม่เป็นเราจะไม่ตายเลยเหรออะไรเงี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าเราปฏิบัติมาหลายปีแล้วอาการแบบเนี้ยมันจะไม่ค่อยเกิด เราก็เลยไม่ชินกับสิ่งนั้นละ ไม่ชินกับอาการเดิมๆก่อนที่จะปฏิบัติธรรมละเมื่อเรามาปฏิบัติธรรมเราเริ่มเหมือนเราเริ่มดูมันเป็นนะคะเริ่มดูมันเป็นเริ่มเริ่มตามเท่าทันมันเป็น ก็เลยรู้สึกว่าเออว่ะ มันกินธาตุขันธ์กินธาตุกายกินสุขภาพจิตสุขภาพใจเหมือนที่หลวงตาพูดจริงๆเลย และ อาการแบบนั้นมันก็หายไปหายไปปุ๊บค่อยๆหายไปดิฉันเป็นคนโกรธไม่นานโดยปกติอยู่แล้ว ค่อยๆหายไปแล้วตอนเย็นมาเขาบอกว่าน่าทำอันนี้ให้หน่อยสิแค่นิดนิดหน่อยๆนะคะแค่แบบเดินไปแล้วก็อยู่ประมาณสักนาทีสองนาทีทำแบบ อะไรนิดๆหน่อยๆให้ เรารู้สึก เอ๊ะทำไมวะเนี่ยอะไรเสียอย่างเงี้ยก็คือแบบ ฟึบเราบอกเออว่ะถ้า มันติดอยู่ในจิตแล้วเนี่ย เหมือนมันจะหลบแต่มันจะคอยเหมือนมันดึงกลับมาเหมือนมันเป็นตัวชักนำเฮ้ยมึงกลับมาสิมึงกลับมาสิกลับมาโกรธสิกลับมาอารมณ์หงุดหงิดสิมันจะเป็นแบบนี้รู้สึกว่า อ๋อ ถ้ามันค้างอยู่เนี่ยถ้ามันมีเชื้ออยู่ในใจนิดหน่อยเนี่ยมันจะเห็นอะไรก็พยายามจะกระตุ้นให้มันหงุดหงิดกระตุ้นเตือนให้อารมณ์สิ่งไม่ดีนั้นออกมาอันนี้สังเกตดูจากตัวเองนะคะบอกว่าเฮ้ยเป็นแบบนี้นี่เองแฮะ มันได้ความรู้จากมันมันก็สอนเราเหมือนกันแหละค่ะมันสอนเราว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะเมื่อมันมีเชื้ออยู่แล้วถ้ามันวางไม่ได้จริงๆมันก็จะมีอารมณ์แบบนี้นะในเหตุการณ์ถัดมาหรือว่าอะไรเล็กๆน้อยๆถัดมานิดๆหน่อยๆมันก็จะแบบทำให้เราเกิดฟึดฟัดหงุดหงิดขึ้นทันทีเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยบอกว่าอ๋อฉันรู้แล้วเสียฉันก็จะได้แบบตามเธอให้เท่าทันแล้วก็ให้ไวเมื่อมันเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อรู้ว่ามันจะเกิดนะฉันจะตัดมันปั๊บเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะเขาก็สอนเรานะคะพูดถึงอารมณ์ต่างๆที่เข้ามากระทบเขาก็สอนเราให้ดูตัวเองให้เป็นแล้วก็หาวิธีระงับมันยังไงหรือว่าเบนมันยังไงอะไรเงี้ยค่ะถ้าไม่เบนแล้วคุณจะอยู่ในลักษณะแบบเนี้ยคุณจะ กินกายสังขารคุณ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอารมณ์แบบเนี้ยนิสัยแบบเนี้ยจิตใจแบบนี้ขี้หงุดหงิดขี้โวยวายขี้อิจฉาริษยามันก็จะกินธาตุขันธ์เราไปเรื่อยๆเรื่อยๆที่นี่มันมีคำกล่าวอยู่อย่างนึงค่ะ อันนี้ให้ได้ได้ยินแฟนพูดนะเขาบอกว่า คนที่ขี้อิจฉาเนี่ยนะขี้อิจฉาจริงๆในจิตลึกๆเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ร่างกายผ่ายผอมหน้าตาซูบซีด ไม่หน้าตาไม่มีสีสัน แกก็เลยบอกว่าเนี่ยเธอดูผู้หญิงคนนี้นะ ในกลุ่มเขานี่แหละเขารู้จักกันมา ตั้งแต่อายุยี่สิบอายุสิบแปด สิบเก้าจนถึงณปัจจุบันเขาว่าเธอดูผู้หญิงคนนี้นะฉันเห็นเขาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังเหมือนเดิมลักษณะหน้าตา ท่าทางอะไรยังไงก็เหมือนเดิมคือไม่มีการเปลี่ยนนะคะ นิสัยก็เหมือนเดิมอะไรก็เหมือนเดิมหน้าตาเขาก็โทรมลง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 ปกติก็โทรมอยู่แล้วจากวัยรุ่นจนถึงณปัจจุบันจะห้าสิบแล้วก็ยังแบบเดิมเขาบอกว่าเนี่ยลักษณะของ ความอิจฉาริษยา อารมณ์แบบนี้มันกินเขาจนณปัจจุบันเราฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีความคิดแบบ แบบพุทธแฮะว่าอารมณ์พวกเนี้ยมันจะกินตัว กินตัวแล้วมันจะแสดงออกกินใจนะคะกินใจกินตัวกินธาตุขันธ์มันจะแสดงออกมาทางหน้าตาทางกายทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกเออว่าแสดงว่าเขาก็ การมองเขาก็จะ คล้ายๆพุทธเราว่าลักษณะแบบนี้จะเป็น ลักษณะแบบใดหน้าตาออกแบบใดคนขี้อิจฉาจะเป็นยังไงคนขี้โกรธจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะก็นะคะไปพิจารณาดูนะคะฟังกันสนุกสนุกเนาะ โอเคเรื่องสุดท้ายนะคะเรื่องสุดท้าย วันนี้ก็ ยาวนิดหน่อยนะคะไม่ได้ยาวมากนะยาวนิดหน่อย เขาบอกว่า สวัสดีจ้ะน้องนาฏพี่มีเรื่องมาเล่าให้ฟังจ้ะที่น้องนาฏบอกว่ามีคนบอกหลวงตาแจกประคำ อ๋อคลิปที่ผ่านมาใช่ไหมคะ พี่ก็เคยอยากได้แต่พี่คิดว่าถ้าอยู่เมืองไทยพี่ก็จะไปขอหลวงตาหรือไม่ก็ไปร่วมทำบุญแล้วล่ะเป็นความคิดนะคะน้องนาฏ พอวันพุธ จากทำงานมาก็มีกลับจากทำงานมาก็มีซองของไปรษณีย์ เปิดดูก็มีพระผงรูปประคำจ้ะดีใจมากเลยจ้ะพี่ไม่ได้รู้จักกับน้องคนที่ส่งมาให้นะน้องนาฏ แต่พี่เข้าไปดู พี่เข้าไปหาดูแล้วรู้น้องคนที่ส่งมาอยู่เยอรมันเหมือนกันจ้ะ มันเป็นความจริงค่ะ มันเป็นความจริงค่ะน้องนาฏที่น้องนาฏบอกว่าสวดมนต์ภาวนาคิดอะไรก็ได้อย่างนั้น หลวงตาบอกว่าอะไรที่มันไม่ใหญ่เกินเช่นเรื่องกินเรื่อง เรื่องกินเรื่องอยากได้เรื่องการกินอยากกินนู่นกินนี่กินนั่นอยากได้นั่นได้นี่ที่มันไม่ใหญ่เกิน เกินที่เขาทำให้เราได้นะโลกวิญญาณที่เขาได้รับบุญจากเราในการที่เราแผ่ให้เขาทุกวันเนี่ยเขาก็สามารถช่วยเราได้ท่านบอกอย่างนี้นะคะ นั่นแหละ ก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะสวดไปนานๆหลายปีหลายปีเข้าเราใช้การพิจารณาร่วมด้วยใช้การ ปัญญาใช้ในการ ทุกสิ่งทุกอย่างรวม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 กันแล้วเราจะรู้สึกว่า เราเมื่อเราย้อนกลับดูนะวันที่เราเริ่มปฏิบัติเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราเป็นคนโชคดีว่ะที่เราทำได้ และทำได้มาถึงณปัจจุบันนี้ห้าปีสิบปีหกปีเจ็ดปี ถ้าเราแบบ ปฏิบัติโดยที่เราแบบไม่ได้พิจารณาเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยได้อะไรวะไม่เห็นได้อะไรเลยวะเลิกดีกว่า ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลยไม่เห็นอะไรเลยยังไงบางคนจะคิดแบบนี้การคิดในมุมมองของการคิดแต่ละคนไม่เหมือนกัน เนี่ยแหละค่ะก็ ถ้าเราพิจารณาด้วยทำแบบจดจ่อด้วยทำแบบจริงจังทำแบบ ยอมรับตัวเองว่าเราอยู่ กับอะไรมากกว่าในแต่ละวันเราภาวนาได้แบบใดอะไรยังไง เนี่ยเราก็จะเห็น เมื่อเริ่มเมื่อเริ่มยอมรับตัวเองละเมื่อเริ่มจะเริ่มอยากปรับปรุงตัวเองละเราจะเริ่มก้าวไปอย่าง มั่นใจมั่นคงแล้วก็เริ่มมีปัญญาเริ่มมีสติปัญญาสมาธิมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมันต้องใช้เวลาหลายปีค่ะมันรู้ หน่อยรู้อย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างละนิดอย่างละหน่อยบันทึกเข้าบันทึกเข้าบันทึกเข้า นานพอสมควรเนาะขนาดดิฉันปฏิบัติมาดิฉันก็รู้นิดๆหน่อยๆเหมือนกันก็พอรู้ว่าอ๋อ มันเป็นอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านพูดเลยแฮะ อย่างที่ท่านกล่าวมามันเป็นแบบนั้นเลยแฮะบางอย่างที่ท่านพูดมาแล้วยังไม่เห็นเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเราต้องจดจ่อเพื่อให้เรารู้ เราเห็นเราเข้าใจจริงๆว่า เฮ้ยแบบนี้เป็นจริงแฮะเหมือนที่ เหมือนที่หลวงตาบอกว่าเอ่อครูบาอาจารย์ท่านท่านไป ฉันข้าวอยู่บน อยู่ป่าหิมพานต์อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงไหมเราอยากไปยังเลยแฮะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเมื่อเราอยากไปเนี่ยเราได้ยินครูบาอาจารย์ท่านพูดมาเยอะแล้วล่ะในหนังสือหนังหาอะไรอย่างเงี้ยเราฟังท่านเนี่ยไม่ว่าจะ ไม่ใช่เฉพาะหลวงตาม้าคนเดียวอย่างเงี้ยองค์รูปเดียว เราฟังท่านครูบาอาจารย์ท่านมาเยอะแล้วเรารู้แล้วว่า ป่าหิมพานต์มีแล้วพระก็ไปบิณฑบาตไปอะไรฉันอะไรที่ป่าหิมพานต์อะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเราอยากไปฉะนั้นเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าฉันอยากไปฉันต้องมีความจดจ่อเพียรมากขนาดไหน เราก็เลยแบบเหมือนเราแบบกระตุ้นเตือนตัวเองนะว่าให้ทำ มีความเพียรมากขึ้น การปฏิบัติเข้มข้นขึ้นหรือว่าจดจ่อมากขึ้น สักวันหนึ่งไม่เกินสิบปีเราคงจะสามารถ เห็นแบบนั้นได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราคิดแบบนี้นะคะนั่นแหละเป็น กลอุบายให้เรามีความเพียรให้ให้ตัวเองมีความเพียรให้ตัวเองมีความจดจ่อในการทำมากขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคเนาะวันนี้ยาวอยู่นะคะก็ให้กำลังใจเนาะก็เจอกันวันอาทิตย์นะคะถ้าใครมี ปฏิบัติแล้วเป็นแบบใดก็มาเขียนเล่าสู่กันฟังเนาะว่า ปฏิบัติธรรม แบบกรรมฐานเป็นแบบใดชีวิตยังไงบ้าง มีความสุขหรือว่า มีความทุกข์หรือว่า อะไรยังไงเนาะก็เขียนมาเล่าสู่กันฟังค่ะเพราะว่า เราก็เปิดกว้างเนาะเพราะว่า เรารู้อยู่ว่าการที่เราปฏิบัติธรรมแล้วไปเล่าคนอื่นฟังก็ เขาจะคิดว่าเรา <laughs> ปกติว่าเปล่ามึงอะไรเงี้ยคนส่วนมากไม่ได้ปฏิบัตินะคะจะไม่ค่อยเชื่อแต่ว่าเราปฏิบัติเองเราจะรู้อยู่แล้วละอาการในแต่ละลักษณะว่าอะไรยังไงก็พอดูรู้ว่าคนนี้ปฏิบัติจริงไหมคนนี้ ปฏิบัติ แบบใดอะไรเงี้ยค่ะจดจ่อไหมหรือว่าแค่นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็พอจะรู้อยู่เนาะโอเคค่ะวันนี้ลาไปแล้วค่ะลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดญาติธรรมทุกท่านบุญใดกุศลใดที่ดิฉันได้ทำนะ ขอแผ่ให้ทุกท่าน ที่ดูเราลูกหลานหลวงปู่ทุกท่านเลยนะคะจะได้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเนาะแล้วก็ร่วมเดินทางร่วมกันไปเนาะจะพยายามมากๆเลยนะคะในการที่จะทำต่อไปเรื่อยๆจะพยายามนะคะให้กำลังใจกันไปเนาะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ